ครับในบทนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการตั้งค่า และก็การใช้งานโปรแกรม WinSCP กันนะครับ บทที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ โปรแกรมที่เราติดตั้งนะครับ ไอคอนมันจะมาอยู่ที่ Desktop นะครับ แล้วก็ Windows M ไป
Windows M desktop folder.
แล้วก็กดตัว W นะครับ
Web navigation, Winamp, WinSCP.
นะครับ ก็จะมี WinSCP ที่มาอยู่บนหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็ Enter เข้าไป
WinSCP login, session hostname colon edit, type and text.
นะครับ เข้ามาตอนแรกนะครับ มันยังไม่มี host name ยังไม่มีอะไรเลย เราจะต้องตั้ง host name ตั้งอะไรให้มันก่อนนะครับ
Shift tab, session file protocol colon combo box, SFTP. To change the selection use the arrow keys.
ให้ Shift Tab ขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็น Session File Protocol นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น list box อยู่นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะ connect กับอะไร มันจะมี
SCP SFTP.
SFTP นะครับ มันจะเป็น FTP แบบอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราจะเก็บไฟล์ที่สำคัญไว้
SCP.
SCP ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
FTP.
FTP นะครับ ก็จะเป็นชนิดที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับการเก็บไฟล์หรือว่าการอัพข้อมูลเว็บไซต์ขึ้นไว้เก็บไว้บน FTP นะครับ แล้วก็เราจะ config กับ FTP ก็เลื่อนมาเลือกที่ FTP นะครับ
Tab, session encryption colon combo box, no encryption. To change the
เสร็จแล้วแท็บลงมานะครับ Session Encryption ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ เลือก no encryption
Tab, session hostname colon edit, type and text.
ตรงนี้นะครับที่เราจะต้อง config นะครับ Session host name นะครับ Session host name ในที่นี้นะครับผมก็จะใส่ host name ของผมนะครับ ของผมเป็น ppneat.net นะครับ ผมก็จะใส่
F T P period P P N E A T period
ftp.ppneat.net นะครับ
N E T. Tab, session edit 21, type and text.
Session นี่ก็จะเป็น port นะครับ port ที่ใช้ในการ connect ซึ่งขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการนะครับว่าใช้พอร์ตอะไรนะครับ โดยปกติค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่พอร์ต 21 นะครับ
Lang.
แต่ของผมมันจะเป็นพอร์ต
1 2 lang lang.
1212 ผมก็จะใส่ของผมเป็นพอร์ต 2121 นะครับ ก็จะเป็นใส่
2 1 2 1.
นะครับ ก็จะใส่พอร์ต 2121 นะครับ
Tab, session username colon edit, type and text. Lang lang lang.
Session username นะครับ ผมก็จะใส่ username ของผมนะครับ
P P N E A T.
นะครับ ก็จะเป็น ppneat นะครับ
Tab, session password edit, type and text.
Session password นะครับ ก็ให้ใส่ password ที่ได้มากับ hosting ที่เขาให้มานะครับ
Lang lang.
ก็ใส่เข้าไปนะครับ
Star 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 star.
นะครับ
Tab. Anonymous login checkbox not checked. To check.
ก็ตัวนี้ก็ anonymous login นะครับ ก็ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ
Tab. Session save button to activate. Press spacebar Alt plus S.
เสร็จแล้วก็ไปที่ section save นะครับ ก็ space bar เข้าไป
Space pressed. Save session aside. Site name colon edit. Needed ftp.neat.net. Type and text.
Site name นะครับ ก็คือเป็นชื่อ ftp นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็ผมก็จะใส่ชื่อของผมเองนะครับ
T blank blank blank.
ก็จะเป็น ftp ของผม ผมก็จะใส่
P E E R A.
นะครับ ก็จะใส่
Tab. Edit comma.
เสร็จแล้วแท็บลงมานะครับ
Tab. Save password left parent not recommended right parent checkbox not checked. To check press space.
ตรงนี้นะครับ save password นะครับ ถ้าเราไม่ save password มันจะถามเราทุกครั้งนะครับ เวลาเรา enter นะครับ จะให้เราใส่ password ทุกครั้ง ก็ถ้าเรา save มันจะล็อกอินเข้าให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ผมก็จะเพื่อความสะดวกสบายผมก็จะเช็คไว้นะ ครับ
Space checked. Tab. Create desktop shortcut checkbox not checked. To check press space bar Alt plus C.
แท็บลงมานะครับ มันก็จะบอกว่า create shortcut นะครับ ก็ถ้าใครไม่ต้องการที่จะเข้ามาเลือกบนไอคอนในโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะ create shortcut ไว้ใน desktop เลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะไป create มันจะพอเมื่อ create แล้วมันจะไปสร้าง shortcut เป็นไอคอนอยู่บน desktop ให้เลยนะครับ เวลาเราจะเข้าตัว host เราก็แค่ดับเบิลคลิกตรงนี้หรือว่า enter ตรงนี้นะครับ มันก็จะล็อกอินเข้าให้นะครับ ก็ผมก็จะไม่ติ๊กไว้นะครับ ผมก็จะมาเลือกเอง
Tab. OK button to activate. Press space bar.
เสร็จแล้วก็เลือกโอเคนะครับ
Space. Tree view. Pira 2 of 2 to move.
นะครับ คราวนี้ผมเนี่ยมีตัวหนึ่งแล้วนะ ครับ
Level 0. Pira.
มีของผมนะครับผมจะทดลองเข้าไปนะครับ ทดลองเข้าไปดู
Enter. Slash dash Pira dash win SCP. Multi-select list box not selected. Dot spam assassin 1 of 10.
นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆที่อยู่บน
Backups. Dot spam assassin.
เว็บไซต์ของผมนะครับ
Dot bash underline logout.
ตรงนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
Dot
อยู่
backups.
บนเมนหลัก
Domains. IMAP. Public underline HTML.
นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับมากมายนะครับ ผมก็จะปิดออกไปก่อนนะครับ
Alt F4. Confirm. OK button to activate.
เรา Alternate F4 ปิดออกไปมันก็จะถามว่าต้องการที่จะออกไหมก็ confirm ก็โอเคไปนะครับ
Enter.
ครับเดี๋ยวต่อ ไปนะครับ
Windows M Desk.
เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ นอกจากการ add account เข้าไปได้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ add หลาย ๆ account ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานอย่างสะดวกสบายนะครับ ในกรณีเรามีหลาย FTP นะครับ เรามีหลาย Account นะครับ เราสามารถที่จะสร้างไว้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือก FTP ที่เราต้องการที่จะเข้านะครับ ก็
Zillis of WinSCP.
เข้าไปใหม่นะครับ
WinSCP login preview Pira 2 of 2.
นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปมันจะมีให้ใส่ username อะไรเลยใช่ไหมครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรก แต่ว่าครั้งนี้พอเรา set site หรือว่า set username password เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมาที่ตรง list ที่จะให้เราเลือก FTP ที่จะเข้าไปเลยนะครับ ในกรณีที่ผมมีหลาย FTP นะครับ ผมต้องการที่จะเข้าตัว FTP ตัวอื่นด้วยนะครับ ก็ผมก็จะสร้างไว้อีกนะครับ ก็เมื่อตอนนี้ของผมอยู่ที่พีระนะ ครับ
Preview Pira 2 of
ผมจะเข้าไปสร้างใหม่นะครับ สร้างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
New site.
ก็เลื่อนลูกศรไปที่ new site นะครับ แล้วก็แท็บลงมา
Tab Tools button to tab Manage button to act tab Session file protocol colon combo box SFTP to change the select.
Session File Protocol นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เราจะเซตกับ FTP ก็เลื่อนลูกศรมาที่ FTP
SCP FTP.
FTP นะ
Tab Session encryption colon tab Session host name colon edit type shift tab Session encryption colon
Session Encryption ก็ไม่ต้องใส่นะ ครับ
tab Session host name colon edit type and text.
Host name นะครับ ก็ให้ใส่ host ที่เราจะใช้นะครับ ให้ใช้ host ที่เราจะใช้งานนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใส่ host ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ เป็น host ของ CFPTIT นะครับ ก็เป็นชื่อว่า ftp.cfptit.com นะครับ
F T P period C F B
CFPT
T period
อ๋อ
period
ต้องมี IT
I T period C O M.
นะครับ ftp.cfptit.com นะครับ ตอนนี้ก็เป็นชื่อ host นะครับ เสร็จแล้วก็แท็บลงมา
Tab session edit 21 type and
Session ก็คือเป็นใช้พอร์ตอะไรนะครับ ก็คือเป็นโดยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่พอร์ต 21 นะครับ ก็ตัว FTP ตัวนี้ก็ใช้พอร์ต 21 ผมก็จะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ
Tab session username colon edit type and text.
Session username ก็ให้ใส่ username ที่ได้มานะครับ
D A T A.
Session password นะครับ
Tab session password edit type and text.
แท็บลงมา Session password ก็ให้ใส่ password ที่ได้มานะครับจาก host นะครับ
Star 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 star. Search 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 circle circle blank blank star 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 star. Tab anonymous login check tab session save button to activate press space bar alt plus S.
เสร็จแล้วก็มาที่ section save นะครับ
Space pressed save session as site site name colon edit data at ftp.dit.com type and text.
นะครับ ผมก็จะ ลบออกนะครับ
M lang lang lang
พิมพ์ชื่อพิมพ์ว่า
D A T A.
data นะครับ ตัว FTP ตัวนี้เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
Tab edit combo less root great tab save password left parent not recommended right parent checkbox not checked.
Save Password นะครับ ผมก็จะติ๊กไว้
Space checked. Tab. Create desktop shortcut checkbox not checked.
ไม่ create shortcut นะครับ
Tab. OK button.
เสร็จแล้วก็เลือกโอเคนะ ครับ
Space Alt plus S. Preview data 2 of 3.
นะครับ ก็จะมีมาเพิ่มอีกอันหนึงนะครับคราวนี้ผมสามารถที่จะเลือกลูกศรเลือกใช้ได้นะครับ
Pira. Data.
ถ้าอยากใช้ตัวไหนอยากเข้าตัวไหนก็ enter ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะเดี๋ยวผมจะไปสร้างเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับลอง เป็นตัวอย่างนะครับ
New site.
ไปที่เลือกลูกศรขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ เลือก new site
Tab. Tools button. Tab. Manage but tab. Session file protocol colon combo box. SFTP SC FTP.
เลือก ftp นะครับ
Tab. Session encryption colon tab. Session host name colon edit type and text.
hostname นะครับเป็น
F T P period D S S
ftp.dss
T H
thailand นะครับ
A I L A N D period C O M.
ha.com
Tab. Session edit 21.
port 21 นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ
Tab. Session username colon edit type and text.
ก็ใส่ username ที่ได้มานะครับ
C H A I L E R M C
เอามา
C M R E L I A H C
พิมพ์ ผิดนะครับเดี๋ยวใหม่นะ ครับ
Land Land C H A L E R M C H A I.
นะครับ เป็นเฉลิมชัยนะครับ
Tab. Session password edit. Type and text.
password นะครับ ก็ให้ใส่ password ที่ได้มานะครับ
Star. Circle blank blank. Star. Star star star. Star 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 star.
นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ
Tab. Anonymous tab. Session save button.
ก็มาที่ save นะครับ
Space pressed. Save session as site. Site name colon edit. Chalermchai at ftp.thailand.com. Type and text.
นะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เอาชื่ออย่างนี้
Tab. Edit. Tab. Save password left parent not
ก็ผมก็จะติ๊กที่ Save Password นะครับ เพื่อข้างหน้าจะได้ง่ายต่อการ
Space checked. Tab. Create this tab.
ใช้ งานนะครับ
OK button.
เลือกโอเคนะครับ
Space. Preview. Chalermchai at F. New site.
ทีนี้เราได้
Chalermchai. Data. Pira.
3 ftp แล้วนะครับ 3 ftp ก็สำหรับการสร้างนะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูหัวข้ออื่นนะครับ ต่อไป
F10.